ครับพามาเบิ่งร่องรอยเนาะ โอ้ย หนูเจาะคันนาผมคักนะครับ ตามนี่ แบบนี้น่าลุ้นนะครับเนาะ น่าลุ้น พามาเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นตาลุ้นอยู่เด้ ผมว่านี่ มานาซื่อๆครับ แต่มาเห็นนะ เก็บผลงานให้เบิ่งนะครับเนาะ มาเบิ่งนำกันครับผม ฮอยคักนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นจั่งใด ผมว่าสิเอาผลงานมานำเสนออยู่เด้ ผมว่านี่ครับนี่ โอ้ย คัก มาเล่นคันนาผมนี่ครับ นาปังครับผม นะครับ เขาก็งามอยู่ แต่ว่าหนูเพิ่นเริ่มเล่นแล้วนะครับ เล่นคัก เล่นคักครับผม มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ มาแต่ไสอีกนี่ เอามาให้เบิ่งกันครับนี่ โอ้ย อยู่นี่แหละเนาะ ผมว่านะ นะครับ เบิ่ง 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 เบิ่งฮอย เบิ่งฮอยครับผม มาอยู่ใหม่วะเนี่ย ผมว่านะ น่าติดตามนะครับเนาะ น่าสิเอาผลงานไปโชว์ได้ ผมว่านี่ อาจจะเขาเขียวขึ้นนะครับเนาะ เพิ่นมาอยู่ใหม่ผมว่า เบิ่ง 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 พี่น้องนะครับ เบิ่งนำกัน น่าลุ้น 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 น่าลุ้นครับแบบนี้ แต่ว่าบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับเนาะ เอามาเบิ่งก่อนนะครับ มาโชว์ก่อน โอ้ย กินนะครับ กินคัก กินคัก กินคักครับผม ไปนี่คือเก่านะครับ เอามาเบิ่งก่อนนะครับ เอามาเบิ่งก่อน คือสิมีโตนะครับเนาะ แบบนี้ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ บอกวิธีแน่นะครับ บอกวิธีหานะครับ วิธีใส่นะครับเนาะ อยู่แบบนี้นะครับนี่ ขอบคุณหลายๆครับผม เอามานำเสนอเบิ่งว่าไผมีวิธีเด็ดๆนะครับ บอกผมแน่นะครับ วิธีการใส่นะครับเนาะ เห็นฮอยหากินแบบนี้บ่ธรรมดานะครับนี่ นี่แหละครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับ แนะนำมานะครับเด้อนะครับ เอามาเบิ่งก่อนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคลิปที่ให้การสนับสนุนโดยการเบิ่งนะครับเนาะ รอบนี้เอามาเบิ่งก่อนครับนี่ อาจเพิ่นสิอยู่นี่นะครับเนาะ ผลงานนะครับ เป็นฮูนะครับ เป็นฮูหากินใหม่นะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ มาอยู่ใหม่ มาอยู่ใหม่นะครับ เป็นฮูที่น่าติดตามนะครับ น่าสนใจนะครับเนาะ น่าสิมาวางได้นะครับ เพิ่นอาจสิเข้ามาอยู่ใหม่นะครับผม เอามาให้เบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาผลงานออกโชว์นะครับ ขอขอบคุณทุกคลิปที่เข้ามาเบิ่งนะครับ เข้ามาเบิ่งมาติดตามให้นะครับ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม